สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะมาอยู่กับพวกเราในรายการไปกับ Smart วันนี้พวกเราจะพา vlog เกี่ยวกับสวนทุเรียนนะคะ สวนทุเรียนแห่งนี้มีชื่อว่าสวนทุเรียนกิติพงศ์สวนทุเรียนภูเขาไฟกิติพงศ์อำเภอขุนหาญตำบลพรานนะคะ มาลองชมกันดูนะคะว่าสวนทุเรียนภูเขาไฟแห่งนี้มีอะไรดีบ้าง มีกี่ไร่แล้วในแต่ละต้นมันจะมีลูกเยอะแค่ไหน อยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหน ต้องมาที่สวนกิติพงศ์นะคะ Let's go
ไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลย ไป ไปไป
เนี่ยทุเรียนครับ
ไว้
แล้วก็มุดเข้าไปนะสวนทุเรียน
จะพามาชมสวนทุเรียนกิติพงศ์นะคะ เข้าไปกันเลย ดูทุเรียน บรรยากาศน่าเที่ยวมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ เราจะได้เจอทุเรียนที่แบบ ใกล้ชิดติดขอบลูกทุเรียนนะคะ ไปค่ะ
ไปชมกันครับ
ไปชมกันเลยค่ะ ทุกคนไปค่ะ
นี่นะฮะเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะฮะ
นี่นะคะ เจ้าของสวนนะคะ
แล้วเราก็จะพาไป
แล้วเราก็จะพาไปสอบถามเจ้าของสวนนะคะว่าสวนอยู่ที่ไหนนะคะ ไปกันเลยอ่ะ Let's go ไป นี่นะคะ เราก็มากับเจ้าของสวนนะคะ
เดี๋ยวเอาทอมาใส่ใหม่อยู่ค้อนเปาะค้อนไอ้ท่อแบบบางมาใส่ข้างบน
คุณลุงคะ คุณลุงซื้ออย่างจ๊ะ
อ๋อซื้อซื้อซื้อหน่อยกะลุงหน่อย
อ่าแล้วสวนกิติพงศ์สวนกิติพงศ์นี้มีประมีประมาณกี่ไร่คะ
ทั้งหมดยี่สิบแปดไร่
ทั้งหมดยี่สิบแปดไร่ มีประมาณกี่ต้นคะ
อ๋อประมาณเจ็ดร้อยกว่า
มีประมาณเจ็ดร้อยกว่าต้นนะคะ นี่ค่ะ ต้น เราแล้วที่อยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ ใช้เวลาในการปลูกกี่ปีคะ
แปลงนี้สิบสองปีครับ
สิบสอง ปีนะคะ โดยประมาณ
ประมาณสิบสองปี
ประมาณ สิบสอง ปีนะคะกะเดี๋ยวให้คุณลุงฝากสวนด้วยนะคะ
อ๋อครับ เชิญเชิญพี่ๆน้องๆนะครับ สวนกิติพงศ์ยินดีต้อนรับนะครับ กิติพงศ์ทุเรียนภูเขาไฟครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วทุสวนนี้จะเปิดขายหน้าสวนประมาณเดือนไหนคะ
ประมาณวันที่ห้าที่หกมิถุนาครับ
ค่ะ ประมาณวันที่ห้าที่หกนะคะ มาที่สวนกิติพงษ์ได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เวลคัม
ครับผมขอสอบถามที่ตั้งหน่อยครับว่าที่ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อครับ บ้านซำขี้เหล็กครับตำบลพลานอำเภอขุนหาญศรีสะเกษครับ
ครับแล้วขอเบอร์ติดต่อด้วยนะครับ
ครับ ศูนย์หกหนึ่งสองเก้าเจ็ดหกหกสี่เจ็ดครับ
ครับโอเคครับ
อย่าลืมโทรมาติดต่อจองทุเรียนหรือสอบถามได้เลยนะคะ ที่สวนกิติพงศ์ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือการเที่ยวสวนทุเรียนภูเขาไฟกิติพงศ์ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็วันนี้นะคะ พวกเราก็ขอพาท่องเที่ยวสวนกิติพงศ์กันแค่นี้นะคะ พวกเราก็ขอฝากกด
ไลค์
กดแชร์
กด subscribe นะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ กริ๊ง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 แล้วเจอกันใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย